โอเคครับ มันในคลิปนี้ที่จะมาต่อในกรณีที่3แล้วครับเนาะ กรณีที่3ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ การที่ QX มีตัวประกอบเป็นพลังงานกำลังสองบ้างแหละ จากที่2กรณีแรกมันมีแต่ ดีกรี 1อย่างเดียวที่เป็นตัวประกอบเนาะ ในกรณีที่3นี้จะพูดถึง พวก ตัวที่มีดีกรี2เป็นตัวประกอบบ้างแหละ แต่ไม่ซ้ำกัน แต่โดยไม่ซ้ำกันนะ ก็คือ ถ้า จากตัวอย่างนะ จากตัวอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าพี่ต้องการ <coughs> พี่ต้องการหาอินทิเกรตของค่าในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะพี่ก็จะแยกได้ เป็น2แบบนี้ โดยที่มีไอ้ข้างบนมันจะมีเป็นดีกรี1ส่วนด้วยดีกรี2เนาะ มาเรา มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะ มาดูตัวอย่างเลย จาก ตัวอย่าง15เขาต้องการ หาค่าอินทิเกรตของ1ส่วน x กำลัง3บวก x dx เนาะ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก x กำลัง3บวก x เท่ากับอะไร เท่ากับ x คูณ x กำลัง2บวก1เนาะ <coughs> x กำลัง2บวก1 <coughs> ในถ้าพี่ให้1ส่วน 1ส่วน x คูณ x กำลัง2บวก1เท่ากับ ax บวก b ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1บวกกับ c ส่วน x c ส่วน x เนาะ ถ้าพี่ คูณด้วย x คูณกับ x กำลัง2บวก1ก็จะได้ อะไร ก็จะได้เป็นว่า1เท่ากับ ax บวก b คูณกับ x บวกกับ c คูณกับ x กำลัง2บวก1เนาะ ไอ้ฝั่งขวาก็กระจายออกมาได้เป็น ax กำลัง2บวก bx บวก 4 x กำลัง2บวก4ทีนี้เอา เอาพวกดีกรีแล้วกันมาอยู่ด้วยกัน ก็จะได้เป็น x กำลังสองคูณกับ a บวก c บวกกับ bx บวก c เนาะ ทีนี้เราก็นำสปสสัมประสิทธิ์มาเทียบกัน เนาะ มาเทียบกัน ก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า อะไร ก็จะได้ว่า a บวก c เท่ากับ0เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า a บวก c มันเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเนาะ ซึ่งฝั่งซ้าย สัมประสิทธิ์มันก็คือ0เนาะ แล้วก็จะได้ b เท่ากับ0เหมือนกันเนาะ และ c เท่า โอเคครับ เราก็จะได้ ผลเฉลยก็คือ ผลเฉลยคือ c เท่ากับ1เนาะ c เท่ากับ1 b เท่ากับ0และเนาะ และ อะไร และ a เท่ากับลบ1เนาะ ทีนี้เราก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า อะไร จะได้ว่า อินทิเกรตของ1ส่วน x กำลัง3บวก x คูณกับ dx เท่ากับอะไร เท่ากับ ลบ x ส่วน x กำลัง2บวก1 dx เนาะ บวกกับอะไร บวกกับอินทิเกรตของ1ส่วน x เนาะ ได้1ส่วน x ออกมา แต่ทีนี้เราก็สามารถอินทิเกรตออกมาได้เป็น ลบ1ส่วน2 log x กำลัง2บวก1บวกกับ อะไร log x เนาะ log x มาดูตัวอย่างถัดไปเลยดีกว่า <coughs> จากตัวอย่างนี้เขาต้องการหาค่าของอินทิเกรต ของ x กำลัง2บวก <coughs> บวก 2x บวก3ส่วนด้วย x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก 2x บวก4คูณกับ dx ครับ เนาะ ก็เราก็ ให้ อะไรมาก่อนให้ x กำลัง2บวก 2x บวก3ส่วนด้วย x บวก1คูณกับ x กำลัง2บวก 2x บวก4เท่ากับอะไร เท่ากับ a ส่วนด้วย x บวก1บวกกับ bx บวก4ส่วนด้วย x กำลัง2บวก 2x บวก4เนาะ ทีนี้ก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า ปึ๊บ x กำลังสองบวก 2x บวก3เท่ากับ a คูณกับ x กำลังสองบวก 2x บวก4บวกกับ bx บวก c คูณกับ x บวก1เนาะ ทีนี้ก็กระจายด้านขวาก็จะได้เป็น a ก็จะได้เป็น a x กำลังสองบวก 2ax บวก 4a บวก bx กำลังสอง บวก bx บวก cx บวก c แล้วทีนี้ก็เอาดีกรีเดียวกันมาอยู่ด้วยกันปุ๊บก็จะได้เป็น x กำลังสองคูณกับ a บวก b บวกกับ x คูณกับอะไรคูณกับ 2a บวก b บวก c แล้วก็ที่เหลือก็คือ a 4a บวก c และในทีนี้ก็นำสัมประสิทธิ์ มาเทียบกัน ก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า a บวก b เท่ากับ1เนาะ a บวก b เท่ากับ1 2a บวก b บวก c เท่ากับอะไรเท่ากับ2เนาะ แล้วก็ 4a บวก c เท่ากับอะไรเท่ากับ3นี่ดีกรีเดียวกันมา จับเท่ากันนะ แล้วทีนี้ แก้ระบบสมการมาได้อะไรได้เป็นผลเฉลย คือ อะไร คืออะไรคือ a เท่ากับ2/3 b เท่ากับ1/3และ c เท่ากับ1/3ไป น้องก็ไปแก้ออกมาเองนะพี่ไปโชว์แค่ให้ดูนะพี่เขียนคำ พี่เขียนคำตอบ ออกมาไว้ให้แล้วนะ นั่นก็คือ ก็จะได้อะไรก็จะได้เป็น อินทิเกรตของ x กำลังสองบวก 2x บวก3ส่วนด้วย x บวก1คูณกับ x กำลังสองบวก 2x บวก4เนาะคูณกับ dx ก็จะได้เท่ากับอะไรเท่ากับ อะไรเท่ากับ 2ส่วน3 x dx เนาะบวกกับ1ส่วน3 x บวก1ส่วน3บวก1ส่วน3ส่วนด้วย x กำลัง2บวก 2x บวก4 dx เนาะ อันนี้ก็อินทิเกรตมาได้เลยได้เป็น2ส่วน3 x คูณกับ log x เนาะ ส่วนในข้างบนก็เอามาได้เป็น ไอ้ก้อน ด้านขวาก็จะได้เป็นอะไรได้เป็น ดึงตัวเริ่มมาก่อนนะ นี้เป็นแบบนี้นะ ปึ๊บก็จะได้อะไรก็จะได้เป็น2ส่วน3 log x บวกกับ อะไร บวกกับอะไรบวกกับ อะไร บวกกับ1ส่วน6 log นี่ dx แล้ว นี่แบบนี้มาแล้วก็อย่าลืมบทสีด้วยนะ แต่ในที่นี้เราสามารถจัดรูปมันสวยๆได้เนาะเดี๋ยวก่อนที่จะจัดรูปสวยๆ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นบวก1นะ <laughs> ตรงนี้ก็ได้เป็น2ส่วน3แบบนี้เป็น2ส่วน3 log นี้ปึ๊บ บวกอย่าลืมบวก แล้วก็ยุบพจน์ ออกมาได้เป็นอะไร ได้เป็น ปึ๊บ อันนี้คูณกับ absolute นี้ square root นี้เลย แบบนี้นะ สามารถยุบพจน์ได้อยู่ ข้อนี้ก็ไม่น่ายากเกินไปนะ มาดูข้อต่อไปเลย จากข้อนี้ก็ต้องการ หาค่าของอินทิเกรตของ x กำลัง2บวก x บวกลบ2ส่วนด้วย 3x กำลัง3ลบ2ลบ x กำลัง2บวก 3x ลบ1คูณกับ dx เนื่องจากอะไรก่อน เนื่องจาก 3x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวกกับ 3x ลบ1เท่ากับอะไร เท่ากับแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น 3x ลบ1คูณกับ x กำลัง2บวก1และในที่นี้พี่ก็ให้ x กำลัง2บวก x ลบ2คูณส่วนด้วย 3x ลบ1คูณกับ x กำลัง2บวก1เท่ากับ a ส่วนด้วย 3x ลบ1บวกกับ bx บวก c ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1นี่ก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก x ลบ2เท่ากับ a คูณ 3x ลบ1แล้วก็ bx บวก c เท่าคูณกับ เอ้ย ไม่ใช่ a คูณกับ x กำลัง2บวก1ส่วน bx บวก c ก็คือคูณกับ 3x ลบ1ดิ 3x ลบ1เนาะ แล้วทีนี้ก็กระจาย ผลคูณออกมาก็จะเป็น ax กำลัง2บวก a บวกกับ 3b x กำลัง2ลบ bx บวก c 3c x ลบ4ทีนี้ก็เอาดีกรีเดียวกันมันอยู่ด้วยกันเนาะก็จะได้เป็น x กำลัง2คูณกับ a บวก 3b แล้วก็บวกกับ x คูณกับอะไรคูณกับ 3c ลบ b แล้วก็ที่เหลือคือ a ลบ b ทีนี้ก็นำสปสมาเทียบ ก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า a บวก 3b เท่ากับอะไร เท่ากับ 1 c ลบ b เท่ากับ 1 และ a ลบ c เท่ากับลบ2เนาะ โอเคครับ เราก็จะได้ ผลเฉลยก็คือ ผลเฉลยคือ c เท่ากับ1เนาะc เท่ากับ1 b เท่ากับ0และเนาะ และ อะไร และ a เท่ากับลบ1เนาะ ทีนี้เราก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า อะไร จะได้ว่า อินทิเกรตของ 1 ส่วน x กำลัง3บวก x คูณกับ dx เท่ากับอะไร เท่ากับ ลบ x ส่วน x กำลัง2บวก1 dx เนาะ บวกกับอะไร บวกกับอินทิเกรตของ 1 ส่วน x เนาะ ได้ 1 ส่วน x ออกมา แต่ทีนี้เราก็สามารถอินทิเกรตออกมาได้เป็น ลบ1ส่วน2 log x กำลัง2บวก1บวกกับ อะไร log มาดูตัวอย่างที่ 18 กัน จงหาค่าของอินทิเกรตของ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 2x ลบ3ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทีนี้ เราก็ต้อง ทำเป็นเศษส่วนย่อยก่อนเนาะ จาก x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 2x ลบ3ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1มันจะเท่ากับอะไร เท่ากับ x ลบ x ลบ2ก่อน x ลบ2ไม่สิเอาเรียก x ลบ3เนาะ x ลบ3เพิ่ม บวก x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แล้วทีนี้เราก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า อินทิเกรตของ นี้ x กำลัง3บวก 3x กำลัง2บวก 2x บวก3ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1คูณกับ dx เนาะ ตัวอย่างนี้ไม่แทบ ไม่ต้องใช้ ไอตัวอย่างนี้ใช้แค่แบบว่าแยกเศษส่วนธรรมดาเลย <laughs> เนาะ แยก ใช้หลักการอินทิเกรตธรรมดาเลย ไม่ต้องแบบว่าทำเป็นเศษส่วนย่อยอะไรอีกแค่ระบบสมการ อันนี้ มา บรรทัดเดียวสองบรรทัดก็ได้แล้ว เนาะไอ อินทิเกรตออกมาได้อะไรได้เป็น อันแรกก็คือ x กำลังสอง ส่วนสองเนาะ ลบ 3x บวก 1ส่วน2อินทิเกรตของ log ของ x กำลังสองบวก1เนาะ ข้อนี้ สั้นๆ3บรรทัด 3-4 บรรทัด ไม่ยากเกินเนาะ มาดู อันต่อไปดีกว่า อันนี้เป็นกรณีสุดท้ายของเสร็จ เทคนิคการหาเทคนิคการอินทิเกรต ของในรูปแบบเศษส่วนย่อยและเนาะ ในกรณีนี้เขาพูดถึง การที่ มีตัวประกอบพัฒนากันสองอ่ะ เป็นตัวประกอบแหละ ที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้และมันซ้ำด้วย เนาะมันจะคล้ายๆกรณีที่2เลย คล้ายๆกับกรณีที่2เลย แต่ต่างกันที่ มันเป็นดีกรี2แหละไอตัวประกอบอ่ะ มันคล้ายๆกับ กรณี2เลยแต่ เนาะ ซึ่ง ดังรูปเลยดังรูปเขา เป็น p ส่วน x บวก q ส่วน x มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลย แต่เพื่อให้น้องเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็มาดูตัวอย่างดีกว่าเนาะ ตัวอย่างที่19เขาจงหาค่าของอินทิเกรตของ x กำลัง3ลบ 4x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2 dx เนาะพี่ก็ให้ อะไรให้ x กำลัง3ลบ 4x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2เนาะ แยกเป็นส่วนย่อยเป็นอะไรบ้างได้เป็น a บวก ax บวก b ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1บวกกับ cx บวก d คูณกับ x กำลังสองบวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง เนาะ ทั้งหมดยกกำลังสองทีนี้ก็ทำ คูณด้วย x เราจะได้อะไรก็จะได้ว่า ปึ๊บ จะได้ว่า x กำลังสามลบ 4x เท่ากับ ax บวก b คูณกับ x กำลังสองบวก1บวกกับ cx บวก d แยก กระจายผลคูณออกมาได้เป็น ax กำลังสาม บวกกับ bx กำลังสองบวก ax บวก b บวก cx บวก d จัดรูปก่อนก็จะได้ ax กำลังสามบวก bx กำลังสอง บวก a บวก c คูณกับ x บวก b บวก d และทีนี้ก็นำ2ปศมาเทียบ กัน ก็ จะได้ว่าอะไรจะได้ว่า a เท่ากับ 1 b เท่ากับ 0 a บวก c เท่ากับ ลบ4 b บวก d เท่ากับ 0ทีนี้เราก็ได้ผลเฉลยมาได้แล้วผลเฉลยก็คือ a เท่ากับ 1 b เท่ากับ 0 c เท่ากับลบ5เนาะ และ d เท่ากับ 0ทีนี้เราก็จะได้ว่าอะไร จะได้ว่าปึ๊บดังนั้น อินทิเกรตของ x กำลัง3ลบ 4x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2 dx เนาะมันจะเท่ากับ อะไรมันจะเท่ากับ x ส่วน x กำลัง2บวก1 dx ลบกับ 5 คูณกับ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2 dx เนาะทีนี้เรา ข้อแรกเราก็ อินทิเกรตออกมาได้อะไร ได้เป็น1ส่วน2 log x กำลัง2บวก1เนาะ ส่วนในด้านหลังก็ได้เป็นบวก อะไรบวก5ส่วน2คูณกับ1ส่วน x กำลัง2บวก1แล้วก็อย่าลืมบวก c ด้วยนะครับ อย่าลืมบวกค่าคงที่ด้วยนะ เรา มาดูข้อถัดไปดีกว่า ตัวอย่างนี้เขาต้องการหาค่าของ อินทิเกรตของ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3 dx นะครับเนาะ เนาะพี่ก็ จะได้เลย ได้มาเป็น x อินทิเกรตของ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3 dx เนาะ ทีนี้ ถ้าพี่ คูณ2ส่วน2เข้าไปปึ๊บ2ส่วน2เข้าไปเนาะก็ได้เป็นแบบนี้ออกมา ก่อน2ส่วน2เข้าไปคูณ2ส่วน2เข้าไปปึ๊บ นี้ ก็จะได้ แล้ว พี่ก็ยัด 2x ไปหลัง d เลยพี่ก็จะได้เป็น1ส่วน2คูณอินทิเกรตของ1ส่วน x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง3คูณกับ d ของ x กำลัง2บวก1เนาะ d ของ x กำลัง2บวก1 d ของ x กำลัง2บวก1นะ แล้วทีนี้ เราก็สาม อินทิเกรตออกมาได้เป็นอะไรได้เป็น ลบ1ส่วน4 1ส่วน4คูณกับ x กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็อย่าลืมบวก4ด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวในคลิปนี้พี่ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยว คลิปถัดไปจะมาต่อ